หยุดก่อน ผมอยากให้คุณจ้องมาที่หน้าจอตอนนี้ อย่าเพิ่งกระพริบตา คุณได้ยินเสียงอะไรไหม นั่นไม่ใช่เสียงพัดลม ไม่ใช่เสียงรถบนถนนหรอก แต่มันคือเสียงเข็มนาฬิกาที่กำลังเดินไป และทุกวินาทีที่ผ่านไป เงินในกระเป๋าของคุณ ความฝันของคุณ และอนาคตที่สดใสที่คุณเคยปรารถนา มันกำลังค่อยๆ ระเหยหายไป ถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับความคิดแบบเดิมๆ คุณเคยสงสัยไหมว่า ทั้งที่เป็นมนุษย์เหมือนกัน มี 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงได้นั่งรถหรู กินมื้อค่ำบนตึกระฟ้าในกรุงเทพ ในขณะที่คุณยังต้องพะวงกับบิลค่าใช้จ่ายตอนสิ้นเดือน คุณคิดว่าเขาเก่งกว่าคุณเหรอ คุณคิดว่าเขามีโอกาสมากกว่าเหรอ ไม่ใช่เลย ผิดถนัด คนไทยเรามีคำกล่าวที่กินใจว่า ช้างที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่ช้างที่ตัวใหญ่ที่สุด แต่คือช้างที่รู้วิธีใช้พลังของมันในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ความจริงก็คือ คุณกำลังถูกล้อมรอบด้วยคำลวงที่แสนหวานที่สังคม หรือแม้แต่คู่แข่งข้างนอกนั่นกำลังพยายามกรอกหูคุณ เขาจัดการสอนให้คุณทำตามสูตร A เดินตามรอยเดิม B และคุณเองก็เหมือนปลาตัวน้อยที่ไร้เดียงสา ฮุบเหยื่อไปโดยไม่รู้เลยว่าข้างหลังนั่นมีเบ็ดที่แหลมคมซ่อนอยู่ คุณไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอที่ต้องวิ่งตามคุณค่าจอมปลอม ที่ผลลัพธ์กลับมามีแค่ศูนย์ เดี๋ยวก่อน ผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อตัดสินคุณ ผมมาที่นี่เพราะผมเคยยืนอยู่ในจุดเดียวกับคุณมาก่อน ผมเคยเชื่อในคำสัญญาที่ว่างเปล่า เคยทุ่มเทเหงื่อและน้ำตา แต่กลับได้รับเพียงความผิดหวัง จนกระทั่งผมได้พบความลับที่น่ากลัวอย่างหนึ่ง ความลับที่คนบนจุดสูงสุดไม่เคยอยากให้คุณรู้ วันนี้ผมจะกระชากหน้ากากนั่นออก ผมจะฉีกม่านกำมะหยี่ที่ปิดบังความจริงที่โหดร้ายนี้ให้ขาดสะบั้น คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านวิดีโอยอดวิวล้านๆข้างนอกนั่นแล้วเหรอ โอ้ ลองดูตัวเลขพวกนี้สิ เห็นไหม นั่นมันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น 60% ของสิ่งที่คุณรู้เป็นแค่เศษเสี้ยวที่กระจัดกระจาย และอีก 60%ที่เหลือ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่สร้างความก้าวหน้าอย่างก้าวกระโดด กลับถูกซ่อนไว้ในความมืด วิดีโอนี้ไม่ใช่สำหรับคนขวัญอ่อน และไม่ใช่สำหรับคนที่ชอบฟังคำหวานๆ แต่มันสำหรับนักรบที่แท้จริง คนที่พร้อมจะยอมรับการถูกตบหน้าเพื่อตื่นจากฝัน ถ้าคุณคาดหวังบทเรียนทฤษฎีที่แห้งแล้ง ก็กดออกไปได้เลย แต่ถ้าคุณอยากครอบครองอาวุธที่จะช่วยให้คุณพลิกเกมได้ เปลี่ยนคนที่เคยหัวเราะเยาะคุณ ให้ต้องเงียบกริบด้วยความตกตะลึง ถ้าอย่างนั้นก็นั่งลง และรวบรวมพลังงานให้เต็ม 100% เพราะต่อจากนี้เราจะไม่เพียงแค่เรียนรู้วิธีการทำ แต่เราจะเรียนรู้วิธีการชนะ เราจะนำสิ่งที่คู่แข่งกำลังทำมาปัดดุดใหม่ แต่ในสไตล์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เฉียบคมกว่า ดราม่ากว่า และเปี่ยมไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นจริง คุณพร้อมจะเป็นผู้นำหรืออยากจะเป็นผู้ตามที่สิ้นหวังต่อไป ทางเลือกอยู่ที่คุณ แต่จำไว้ว่า โอกาสไม่มีครั้งที่สอง และความจริงมักจะเจ็บปวดเสมอ เรามาเริ่มกันเลย ยอมรับความจริงกันหน่อยเถอะ คุณดูวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้มามากแค่ไหนแล้ว คุณอ่านหนังสือมาเท่าไหร่ และจดบันทึกไปกี่หน้ากระดาษ แล้วผลลัพธ์คืออะไร ยังคงเป็นศูนย์เหมือนเดิมใช่ไหม เพราะอะไร เพราะที่ผ่านมาคุณกำลังพยายามต่อจิ๊กซอว์พันชิ้นที่ขาดชิ้นส่วนสำคัญไป โดยที่ไม่มีใครยอมบอกคุณเลย ลองดูวิธีที่ผู้เชี่ยวชาญข้างนอกนั่น หรือก็คือคู่แข่งที่คุณกำลังติดตามอยู่ พวกเขาทำอะไรกัน เขาเอาแต่หยิบยื่นเส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาบอกว่าแค่ทำตามสิ่งที่พวกเขาบอก แล้วความสำเร็จจะมาหาเอง โอ้ย ฟังดูก็ดีนะ แต่น่าเสียดายที่ในความเป็นจริง มันเหมือนกับการที่คุณพยายามปรุงต้มยำ
กุ้งชื่อดังที่มีแค่ตะไคร้กับพริก แต่กลับลืมกะทิและกุ้งสด ผลลัพธ์คืออะไร ก็น้ำซุปที่จืดชืดและเผ็ดแสบคอ จนไม่มีใครกลืนลงนั่นไง ความจริงที่โหดร้ายก็คือ 60% ของสิ่งที่เขาสอนคุณเป็นเพียงแค่เปลือกนอก เป็นทฤษฎีล้าสมัยจากทศวรรษที่แล้ว เขาบอกให้คุณทำแบบนี้ บังคับให้คุณทำแบบนั้น แต่เขากลับจงใจลืมบอกไปว่า โลกทุกวันนี้รันด้วยกฎเกณฑ์ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณกำลังใช้แผนที่ศตวรรษที่ 20 เพื่อตามหาขุมทรัพย์ในศตวรรษที่ 21 มันไม่น่าตลกเหรอ ผมเรียกสิ่งนี้ว่ากับดักความปลอดภัย เมื่อคุณทำเหมือนคู่แข่งทุกอย่าง คุณจะรู้สึกอุ่นใจ เพราะคนอื่นเขาก็ทำกัน แต่จำคำนี้ของคนไทยไว้ให้ดีนะครับ ถ้าคุณเดินตามรอยเท้าของคนอื่น คุณจะไม่มีวันทิ้งรอยเท้าของตัวเองได้เลย คุณกำลังเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสำเนาที่จางลง เป็นเพียงปลาตัวเล็กตัวน้อยที่ว่ายอยู่กลางมหาสมุทรที่เต็มไปด้วยฉลาม ระยะห่างระหว่างผู้นำกับผู้ตาม ไม่ได้อยู่ที่ใครทำมากกว่า แต่อยู่ที่ใครมองเห็นสิ่งที่คนอื่นจงใจปิดบัง คู่แข่งของคุณพูดถึงเรื่องนี้ แต่เขาได้พูดถึงความเสี่ยงที่แท้จริงไหม เขาได้เตือนคุณถึงความล้มเหลวเมื่อตลาดผันผวนไหม แน่นอนว่าไม่ เพราะถ้าเขาพูดออกมา เขาจะสูญเสียอำนาจการเป็นที่หนึ่งของเขาไป คุณรู้สึกโกรธไหม ผมโกรธนะ ผมโกรธที่เห็นคนนับพันกำลังเสียเวลา แรงกายและเงินทองไปกับสิ่งที่มีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะการที่คุณมาอยู่ที่นี่วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ พรหมลิขิตได้นำพาคุณมาสู่วิดีโอนี้ เพื่อเราจะได้เติมเต็มระยะห่างที่อันตรายนั้นด้วยกัน เราจะไม่เพียงแค่เอาสิ่งที่เขาทำมาเล่าใหม่ แต่เราจะผ่าตัดมัน เก็บส่วนที่เป็นหัวใจสำคัญที่มีค่าไว้ และโยนขยะที่ขวางทางคุณทิ้ง ผมจะแสดงให้คุณเห็นความจริงอีก 40%ที่เหลือ ส่วนที่คนไทยเรียกว่า พลังแฝง มันคือความยืดหยุ่น คือกับดักทางอารมณ์ และคือแนวคิดที่ก้าวกระโดดที่คุณไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน รัดเข็มขัดให้แน่น เพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ จะเปลี่ยนระบบปฏิบัติการในสมองของคุณไปอย่างสิ้นเชิง เราจะไม่เพียงแค่ทำตามโครงสร้างของเขาเพื่อเอาชนะเขา แต่เราจะสร้างอาณาจักรใหม่ ที่ที่คุณเป็นคนขับ ไม่ใช่เพียงผู้โดยสาร พร้อมหรือยัง มาข้ามเหวที่กั้นกลางนี้ไปสู่ความจริงด้วยกัน ตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะ ผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างที่คู่แข่งคุณทำมันคือขยะ ไม่ใช่เลย ถ้ามันผิดไปหมด เขาคงไม่มียอดวิวเป็นล้านหรอก ความจริงคือ เขามีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรง ประมาณ 60%ของความสำเร็จ แต่วันนี้ปัญหาคือ เขากำลังให้คุณกินข้าวเย็น แต่กลับคิดเงินเหมือนรังนก มาชำแหละโครงสร้างนั้นไปพร้อมกับผม ข้อโต้แย้งแรกที่เขาเอาแต่พูดซ้ำไปซ้ำมา คือพื้นฐานที่สำคัญที่สุด ใช่ ผมยอมรับข้อนี้ มันเหมือนฐานรากของบ้าน ถ้าไม่มีมัน บ้านก็พัง แต่ดูสิ เขาบอกให้คุณทำยังไง เขาบอกให้คุณทำตามวิธีเก่าๆ โถเอ้ย วิธีนั้นมันสำหรับคนที่มีเงินทุนมหาศาล หรือมีทีมงานอยู่ข้างหลัง คุณคือนักรบตัวคนเดียว คุณจะเอาพร็อกไปสู้กับปืนกลไม่ได้ แทนที่จะทำแบบเครื่องจักร ให้ใช้แนวคิดกองโจรแบบคนไทย ถึงจะเป็นวัตถุดิบเดิม แต่เราจะพลิกแพลงมัน แทนที่จะทุ่มเงินโฆษณาไปเรื่อยๆ ให้โฟกัสที่การสร้างเครือข่ายทางอารมณ์ คุณไม่ต้องการคนดู 1 ล้านคนที่ฉาบฉวย คุณต้องการ 10,000 คนที่พร้อมจะตายไปกับคุณ นั่นต่างหากคือพลังที่แท้จริง ต่อไปมาพูดถึงสิ่งที่เขาเรียกว่า สูตรสำเร็จ ผมขำเลยตอนได้ยินแบบนี้ ทำไมเหรอ เพราะเขาพูดแต่ผลลัพธ์สวยหรู ส่วนปลักโคลนที่เขาต้องลุยผ่านมาก่อนหน้านี้ เขาเก็บเงียบกริบ เขาบอกให้คุณทำตามขั้นตอนของเขา แต่เขาได้บอกไหมว่าถ้าคุณทำแบบนั้นโดยไม่มีแนวคิดมืออาชีพแบบใหม่ คุณจะถูกอัลกอริทึมบดขยี้ภายในพริบตา
จำคำผมไว้ ในโลกนี้ใครกุมข้อมูลคนนั้นคือราชา แต่ใครที่รู้จักปรุงแต่งข้อมูลนั้นต่างหากคือผู้ชนะ เนื้อหา 60%นี้คือพื้นฐาน แต่มันต้องใช้สมองระดับมืออาชีพในการขับเคลื่อน คุณจะเอาแต่ก๊อปปี้แล้ววางไม่ได้ คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่งเครื่อง เมื่อไหร่ควรเหยียบเบรก ลองดูวิธีที่เขาจัดการกับปัญหาสำคัญสำคัญ นี่เป็นส่วนที่ผมขำที่สุด เขาทำให้มันดูซับซ้อนเกินไป ไกลตัวเกินความจริง คนไทยเราชอบอะไรที่เรียบง่ายแต่ได้ผล ทำไมต้องเดินอ้อมโลกในเมื่อคุณแค่เดินผ่านประตูไป เคล็ดลับอยู่ที่การเพิ่มประสิทธิภาพด้วยเครื่องมือที่เป็นมืออาชีพ นี่คือเวลาที่เราจะเปลี่ยนจากการเป็นเด็กฝึกงานไปสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญ เห็นไหม ผมเพิ่งจะกวาดล้างกองความรู้ที่สับสนวุ่นวายที่คู่แข่งยัดเยียดใส่หัวคุณไป ถึงจะเป็นวัตถุดิบเดิม แต่ภายใต้มือของเชฟที่มีจรรยาบรรณเรากำลังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นงานเลี้ยงที่แท้จริง แต่อย่าเพิ่งดีใจไป นี่มันแค่ 60%ของเรื่องราวทั้งหมด ถ้าคุณหยุดแค่นี้ คุณก็ยังเป็นแค่สำเนาที่อัปเกรดของคู่แข่งเท่านั้น อีก 40%ที่เหลือ ส่วนที่จะช่วยให้คุณแซงหน้าเขาได้อย่างขาดลอย ส่วนที่จะทำให้คนดูของเขาต้องหลั่งไหลมาที่ช่องของคุณ มันอยู่ตรงหน้าคุณแล้ว คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมยักษ์ใหญ่ ผู้นำตลาดในเมืองไทย ถึงยังคงดูสงบนิ่งได้แม้ในยามที่พายุโหมกระหน่ำได้ ไม่ใช่เพราะเขามีเงินเยอะหรอก แต่เพราะเขามีสิ่งที่ผมเรียกว่า จิตวิญญาณแห่งเสือ ในขณะที่คู่แข่งของคุณกำลังง่วนอยู่กับการสอนเรื่องธรรมดาธรรมดา พวกเขากลับมองข้ามความจริงที่น่าตกใจไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือหัวใจสำคัญของความต่าง ดูนี่สิ เห็นความต่างไหม นี่ไม่ใช่การปรับปรุง แต่นี่คือการปฏิวัติ ถ้า 60%นั้นคือร่าง 40%นี้คือวิญญาณที่ทำให้ร่างนั้นลุกขึ้นมาสู้ ผมจะเผยความลับแรกให้คุณ กลยุทธ์กับดักอารมณ์ย้อนศร คนไทยไม่เคยขายของด้วยตรรกะล้วนๆ เราสร้างแผ่นดินไหวในใจคนดู เมื่อคุณทำได้แบบนี้ คุณไม่ต้องไปไล่ล่าหาลูกค้าหรือคนดูอีกต่อไป เขาจะเดินมาหาคุณเอง เหมือนแมงเม่าที่ถูกดึงดูดด้วยแสงสว่างที่เจิดจ้าที่สุดในความมืด แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ผมเรียกมันว่า รหัสลับไวรัลแฝง คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมโฆษณาประกันของไทย ถึงทำให้คนทั้งโลกต้องร้องไห้ ต้องหัวเราะและต้องแชร์กันอย่างบ้าคลั่งกันได้ เคล็ดลับอยู่ที่เขาไม่ได้แค่สอนวิธีสร้างเนื้อหาที่ถูกต้องเท่านั้น แต่เป็นวิธีสร้างเนื้อหาที่หลอน คุณต้องฝังความปรารถนาที่แรงกล้าลงในใจเขา เมื่อเขาดูวิดีโอคุณจบ เขาจะไม่ใช่แค่จำคุณได้ แต่เขารู้สึกว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องแชร์มันออกไปให้คนทั้งโลกเห็น และนี่คือหมัดฮุกเผด็จศึกของคู่แข่งของคุณ กฎ 3 วินาทีศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงเทพ ในโลกที่สมาธิคือของที่ฟุ่มเฟือยที่สุด คุณมีเวลาแค่ 3 วินาทีในการตัดสินชะตาชีวิตของคุณ คู่แข่งบอกให้คุณทำตามแบบเขา แต่ผมบอกให้คุณทำตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง นี่แหละคือการหักมุมที่ทำให้คนดูช็อก และไม่สามารถละสายตาจากหน้าจอได้เลย เห็นไหม 40%นี่แหละคือระยะห่างระหว่างคนทำงานกับปรมาจารย์ที่แท้จริง เมื่อคุณนำความแข็งแกร่งของฐานราก 60%มาผสมผสานกับความเฉียบคมและดราม่าของความลับ 40%นี้ คุณจะสร้างตัวตนที่ไม่มีใครล้มได้ คุณไม่ใช่สำเนาอีกต่อไป แต่คุณคือต้นฉบับเพียงหนึ่งเดียว คือผู้ที่กำหนดกติกานี้ใหม่
เอาล่ะ จ้องตาผมนะ คุณกล้าพอไหม ที่จะละทิ้งความมั่นคงจอมปลอม เพื่อก้าวเข้าสู่ดินแดนของผู้ชนะ คุณกล้าพอไหม ที่จะใช้อาวุธเหล่านี้เพื่อเปิดโปงคนที่กำลังกล่อมคุณให้หลับใหล อย่ากลัวไปเลย เพราะผมอยู่ที่นี่เพื่อเคียงข้างคุณ เราจะไม่ใช่แค่ไวรัลแต่เราจะกลายเป็นตำนาน
ตอนนี้ม่านได้เปิดขึ้นแล้ว ความจริงปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณ พื้นฐาน 60% ที่แข็งแกร่ง และอาวุธลับ 40% ที่ผมเพิ่งมอบให้คุณ พวกมันไม่ใช่ทฤษฎีอีกต่อไป แต่มันคือการประกาศสงคราม คุณรู้ไหม ในวินาทีนี้ ขณะที่วิดีโอนี้กำลังจะจบลง โลกภายนอกยังคงหมุนไป คู่แข่งของคุณยังคงงมงายอยู่กับสูตรเดิมๆ นั่นคือโอกาสของคุณ คนไทยมีการกล่าวว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก อย่ารอจนทุกอย่างสายเกินไป อย่ารอจนทุกคนรู้ความลับนี้หมดแล้วคุณค่อยเริ่มทำ ถึงตอนนั้นคุณจะเป็นได้แค่คนเก็บเศษขนมที่เหลือจากงานเลี้ยงเท่านั้นเอง เอาละลองดูที่มือของคุณเองสิ คุณกำลังถือปุ่มกดที่จะเปลี่ยนเกมนี้ไปตลอดกาล คุณอยากจะเป็นคนขับรถซูเปอร์คาร์ที่พุ่งทะยานไปข้างหน้า หรืออยากจะเป็นเพียงผู้โดยสารที่นั่งเบาะหลัง มองดูชีวิตตัวเองผ่านหน้าต่างที่มัวหมอง ทางเลือกนั้นไม่มีใครทำแทนคุณได้ ผมได้มอบทุกอย่างที่มีให้คุณแล้ว ผมได้ฉีกเปลือกนอกที่หรูหราของบทเรียนจอมปลอมออก เพื่อส่งความจริงที่เปลือยหนาว แต่เปี่ยมด้วยพลังให้คุณ ตอนนี้ถึงตาคุณแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าเลือดนักรบกำลังสูบฉีดอยู่ในอกจริง ๆ ถ้าคุณกระหายความสำเร็จที่สั่นสะเทือนวงการจริง ๆ ถ้าอย่างนั้นจงพิสูจน์ให้ผมเห็นด้วยการลงมือทำเดี๋ยวนี้ อย่าแค่พยักหน้าแล้วปิดจอไปนอน เริ่มต้นจากก้าวที่เล็กที่สุด ใต้วิดีโอนี้ผมได้วางแผนปฏิบัติการสำหรับคนที่จริงจังไว้ให้แล้ว คลิกเข้าไปดูเลย มันคือของขวัญที่ผมเตรียมไว้ให้คนที่กล้าฝันใหญ่ และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย ทำไมนะเหรอ เพราะในตอนหน้าผมจะไม่ใช่แค่สอนคุณสู้ แต่ผมจะสอนคุณปกครอง คุณไม่อยากพลาดช่วงเวลาที่คุณจะกลายเป็นราชาใช่ไหม จำคำผมไว้ดี ชะตากรรมไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณพูด แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณทำตอนนี้ อย่าให้ความกลัวมาหยุดยั้งก้าวเดินของเสือ ลุกขึ้น ออกไปข้างนอกนั่น แล้วทำให้โลกเห็นว่าคุณคือใคร ผมเชื่อว่าคุณทำได้ ลาก่อน แล้วหวังว่าจะได้พบคุณที่อีกฝั่งหนึ่งของความสำเร็จ ขอให้เป็นวันที่รุ่งโรจน์และเปี่ยมด้วยพลัง